เหมือนรุ่นน้องกระเทยรุ่นน้องอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เดินเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
พอเดินเข้าไปไม่รู้อีโหน่อีเหน่บางทีก็โดนไล่ตะเพิดบ้าง
เขาเป็นใบ้ด้วย
อืม
อย่าdon't come don't stay here walk away
อื ม
go away อะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาเหมือนตรงนั้นเป็นพื้นที่ของเขาไปแล้ว
แล้ว แล้วบังคับให้กราบเท้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
น่าจะ อยู่มานานพอสมควรค่ะที่พวกหนูเห็นน่าจะประมาณ3-4 เดือน ประมาณนั้น
เราเห็นเขาทุกวันเลยไหมครับ
ทุกวันค่ะถ้าเดินหนูเดินผ่านเดินออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยหนูจะเจอทุกวัน
ตลอด3-4 เดือนก็มีพฤติกรรมแบบไหนนะคะที่เราเคย
ก็เดินผ่านก็จะมีกระทืบเท้าบ้าง
อืม
เดินผ่านก็จะมี ยกเท้าใส่บ้างตะโกนไล่แบบไม่ได้ไล่อะตะโกนเหมือนล้อเลียนบ้างแบบ
อืม
ตะโกนล้อเลียนอะพี่ ugly bitch อะไรประมาณเนี้ย
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องเลย
แสดงว่า
ไม่เคยก็คือเขาก็จะกระเทยไทยก็จะเดินหนีไปเฉยๆ
เรา
แต่เหตุ
แล้ว
มีข้อมูลไหมครับว่าทำไมเขาถึงกล้าที่จะรวมตัวและทำพฤติกรรมแบบเนี้ย
ไม่ได้คุยค่ะไม่เคยคุยคือพวกเราไม่
อยู่ดีเขามีพฤติกรรมแบบนี้เลยเหรอครับไม่เคยมีแบบมีเรื่องกันมาก่อนหรือมีปัญหาปมขัดแย้งกันมาก่อนอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่มีค่ะเพราะคือไม่เคยมานั่งจับเข่าถ้านั่งจับเข่าคุยกันจะไม่มีปัญหาแบบนี้แน่นอนคือมันไม่เคยได้คุยกันเลยคือ กระเทยไทยเขาไม่ไปยุ่งอยู่แล้วค่ะพี่ต่างคนต่างอยู่อะอย่างเดี๋ยวพวกหนูทำงานมันจะมีพื้นที่ของใครของมันมีร้านของใครของมันอยู่แล้วตามที่พวกพี่ไปเห็นเลยก็จะมีจุดใครจุดมันจะไม่มีใครไปยุ่งที่ใครหรือว่าไม่มีใครไปทำอะไรใครอะไรอย่างเงี้ยคือเดินผ่านกันยิ้มให้กันแค่นั้นจบนี่คือกระเทยไทย
กลุ่มฟิลิปปินส์20 คนนี้เขาเข้ามาประกอบอาชีพหรือเข้ามาเที่ยวครับอันนี้มีข้อมูล
คืออันเนี้ยไม่ทราบเลยจริงๆคือต้องฝากตมเลยครับว่า
ไม่ทราบค่ะ ใช่
เขาเข้ามายังไงมาถูกวิธีถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าและโรงแรมนั้นให้พักได้ยังไงสมมติถ้าเกิดว่าเข้ามาแบบผิดกฎหมาย ทีนี้ก็ต้องสืบสาวราวเรื่องกันต่างๆนานาว่า คือคุณให้สมมติว่าเขามาเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายถูกไหมฮะก็ต้องไปถามโรงแรมว่า ให้ที่พักเขาได้ยังไง อย่างเงี้ยคือผมไม่ทราบเลยคือก็ กำลังถามกันอยู่ว่าเขามาทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับเขาเข้ามามีวีซ่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แอบงงอยู่เหมือนกัน
คือ ถ้าถามว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวไหมเขาอาจจะมาในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะแต่เขาเช่าโรงแรมอยู่อันนี้ได้ยินมานะคะจาก reception เมื่อคืนที่พวกหนูไปเคลียร์เนาะเขาอยู่กันเป็นรายเดือนนะคะพี่เขาไม่ได้อยู่กันเป็นรายวันเหมือนนักท่องเที่ยวปกติอย่างเช่นเราไปเที่ยวต่างประเทศเรา
อืม
book โรงแรมเป็นรายวันถูกไหมคะแต่เขามาที่นี่เขาใช้สิทธิ book เป็นรายเดือน
อืม
คือเขาอยู่ที่นี่เป็นรายเดือนก็แสดงว่าเขามาท่องเที่ยวที่นี้แทบจะทุกที่ของประเทศไทยแล้วพี่อาจจะถามต้องลองถามเขาดูว่าเขาไปที่ไหนของประเทศไทยบ้างถ้าเขาอยู่นานขนาดนี้
ตำรวจท้องที่ไปตรวจสอบบ้างไหมกลุ่มเนี้ย
กลุ่มนี้หมายถึงกลุ่มฟิลิปปินส์เหรอคะ
กลุ่มฟิลิปปินส์นะ
หนูว่าตำรวจน่าจะเขาก็น่าจะลงตรวจปกติพี่ครับกระเทยฟิลิปปินส์กับกระเทยไทยมันไม่ได้ดูแตกต่างกันมากเนาะ
อืม
แต่หนูก็ไม่ทราบว่าตำรวจทำงานกันแบบไหนเนาะเขาอาจจะ เห็นเป็นนักท่องเที่ยวเลยไม่ได้มี
Take action อะไร
take action อะไร
อ่ะ
แล้วพอมันไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรตำรวจเขาถ้ามันไม่มีเรื่องตำรวจเขาก็คง
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งถูกไหมคะ ก็ตามภาษา
แล้ว
การทำงานของพื้นที่นั้นๆเนาะนั้นๆเนาะ หนูว่า
แล้ว
ก็น่าจะเป็นประมาณนี้
เราเคยเห็นเขาแอบไป